ท่าวงแหวน คล้องเชือกไว้ที่นิ้วโป้งและนิ้วก้อยทั้งสองข้าง ใช้นิ้วกลางถึงนิ้วก้อย สอดเข้าไป สอดเข้าไป ปล่อยเชือกที่นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้ง เกี่ยวเชือกที่ เกี่ยวเชือกที่นิ้วก้อย ใช้นิ้วชี้แต่ละข้าง เกี่ยวเชือกในมือตรงข้าม ปล่อยเชือกเส้นนี้ออก ทั้งสองข้าง มาทำกันอีกครั้ง คล้องเชือกที่นิ้วโป้งและนิ้วก้อยทั้งสองข้าง ใช้นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อย เกี่ยวเชือกแต่ละข้าง ปล่อยเชือกที่นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวเชือกที่นิ้วก้อยมา ใช้นิ้วชี้เกี่ยวเชือกแต่ละข้าง ปล่อยเชือกเส้นนี้ออก จะได้วงแหวน